พิเศษเพิ่มเติมเติมไหมครับ
มีแน่นอนครับอันดับแรกเลยก็
ขอคุณหมอมองกลาง
อันดับแรกเลยก็คือคุณหมอ rebrand นะครับเห็นว่ามีโลโก้ใหม่พนักงานใหม่นะครับรวมถึงการ service ที่ระดับ first class เลยนะครับสุดท้ายเนี่ยก็คือเรามีศูนย์ wellness ที่มีมาตรฐานมากขึ้นโดยการตั้งแต่การตรวจเลือดนะครับ เพื่อดูว่าเราเนี่ยสุขภาพเป็นยังไงบ้างตั้งแต่วิตามินฮอร์โมนรวมไปถึงภาวะต่างๆรวมไปถึงการรักษาและดูแลตั้งแต่ภายในนะครับและที่สำคัญเราจะมีในเรื่องของศูนย์กายภาพบำบัดนะครับก็คือมี พี เอ็ม เอส นะครับมี shockwave เพิ่มเข้ามา ซึ่งมีการบริการที่มากขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
ใน ในเรื่องของความความดูแลเรื่องสุขภาพ เรามีการใส่ใจในเรื่องสุขภาพของผู้ที่เข้ามารับบริการยังไงบ้างคุณหมอ
สำหรับเเรื่องสุขภาพเนี่ยเราดูตั้งแต่เรื่องของ ทุกอย่างเลยนะครับหกเสาหลักเลยตั้งแต่เรื่องของการกินนะครับว่าคนไข้เนี่ยมีการกินที่ดี หรือเปล่านะครับ รวมไปถึงการออกกำลังกายนะครับว่าออกกำลังกายถูกต้องไหมนะครับการนอนที่ถูก หลักนะครับรวมไปถึงความเครียด การออกไปทางสังคมหรือว่าเรื่องอื่นๆ
สาขานี้เป็นสาขาที่เท่าไหร่
สาขานี้เป็นสาขาที่ห้า
แล้วเทรนด์ในปัจจุบันของการศัลยกรรมกับการดูแลความสวยความงามและเรื่องของสุขภาพอะครับคุณหมอนำมันมาสอดคล้องกันได้ยังไงบ้าง
บอกว่าเดี๋ยวนี้คนเนี่ย คนที่ดูแลตัวเอง คนที่รักตัวเองเขาจะดูแลตั้งแต่ ไม่ใช่แค่ความงามเดียวเดี๋ยวนี้เทรนด์ในปัจจุบันก็คือคนจะดูแลมากกว่าแค่ความงามก็คือรูปร่างหน้าตาเนี่ยเขาจะเริ่มดูตั้งแต่ภายใน ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินการออกกำลังกายรวมถึงสุขภาพจิตด้วย งั้นเนี่ยเราก็เลยตระหนักตรงนี้ในการที่จะเอาเข้ามาดูแลแบบองค์รวมไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ภายนอกรวมถึงภายใน เพื่อที่จะให้สวยครบจบที่เดียว
และการ rebrand ครั้งนี้ค่ะคุณหมอเอ่อเรา target กลุ่มของเรา เราเป็น
จริงๆเนี่ยตั้งเราเน้นตั้งแต่กลุ่มที่การ rebrand เนี่ยจริงๆเราเน้นตั้งแต่ first jobber เนาะตั้งแต่คนที่แบบเริ่มทำงานแล้วเริ่มมีความเครียดนะครับอยากดูแลตัวเองเริ่มมีแบบสังคมอยากดูแลอยากอยากดูแลตั้งแต่เรื่องความงามสุขภาพเพื่อที่จะ ออกไปสู่ภายนอกแล้วแบบให้มีคนชมหรือว่าเพิ่มความมั่นใจกัน
ในเรื่องของผู้เชี่ยวชาญที่มาที่ Atom Clinic นะครับ วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญมากน้อยแค่ไหนและดูแลด้านไหนบ้าง
ตอนนี้เรามีคุณหมอทั้ง part time full time เนี่ยรวมถึงเอสเนี่ยประมาณเกือบสิบท่านนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญด้านความงามอยู่แล้วนะครับเป็นทุนเดิมแต่ว่าเรื่องอื่นเช่น wellness สุขภาพกายภาพรวมไปถึงพลาสติกศัลยกรรมต่างๆเนี่ยเราก็จะมีหมอที่เชี่ยวชาญแต่ละคนแตกต่างกันไป อย่างตอนนี้ใช่ฮะอย่างตอนนี้เราก็จะมี การ drip พวกวิตามินต่างๆอย่างเงี้ยฮะก็จะถือว่าเป็นค่อนข้าง เหมือนเป็นเทรนด์ที่กำลังมานะครับเพราะว่าคนรักสุขภาพมากขึ้นการให้วิตามินที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราก็จะมีหมอด้านนี้เพิ่มเข้ามาด้วย
แผนหรือยุทธศาสตร์หรือกลยุทธ์ในการตลาดปีนี้เราวางแผนกันไว้ยังไงบ้าง ตั้งเป้าอะไรยังไงไว้ไหม
ใช่
ได้
<laughs> ช่วยกันตอบ ก็จริงๆแล้วสำหรับยุทธศาสตร์ปีนี้นะครับเราก็มี เรื่องความงามเนี่ยเหมือนเดิมแต่ว่าเน้น innovation service มากขึ้นนะครับโดยที่จะเป็น personal personal patient ก็คือเป็นแบบลักษณะแต่ละบุคคล นะครับเหมือนเหมือนที่เมื่อกี้มี มีแขกผู้มีเกียรติเนี่ยขึ้นมาข้างบนให้สัมภาษณ์ว่าแบบคุณหมอเนี่ยดูแลคนไข้โดยที่ให้ความสำคัญกับความความสวยของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันไปเราไม่ใช่ทุกคนเนี่ยจะต้องมีความสวยที่เป็นบล็อกเดียวทั้งหมดนะเราจะเป็นความสวยแบบ personal คือหมายความว่าแต่ละคนเนี่ยมันมีความสวยแล้วอันไหนที่เด่นอยู่แล้วเราจะทำให้เขาดูเด่นมากขึ้นดูสวยมากขึ้นอันไหนที่เป็นจุดด้อยนะครับเช่นบางคนเนี่ยจุดด้อยของเขามีในส่วนของการแบบ เรื่องปัญหาผิวเรื่องรูปร่างหน้าตาเรื่องหุ่นเรื่องอะไรเงี้ยเราก็จะเสริมตรงนั้นให้เขาเข้าไปให้เขามั่นใจมากขึ้นเขาเรียกว่า personal patient คือเป็นส่วนบุคคลนะครับรวมไปถึง การบริการที่ระดับ first class อย่างที่เป็น วี ที อาร์ อย่างที่โชว์
บริการอย่าง ระดับ
ใช่ครับแล้วก็อยู่ที่สามอีกอันหนึงก็คือเรื่องของ wellness ตอนนี้บอกว่าเทรนด์ wellness เนี่ยตอนนี้ฝั่งยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยมันมาได้สิบกว่าปีแล้วนะครับแต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยคนยังมีความรู้น้อยอย่าง wellness หมอเปิดมาเนี่ยเป็นต่างชาติเนี่ย เขามั่นใจในใน ในเมืองไทยมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเข้ามาดูแลในเรื่องของ wellness เนี่ยค่อนข้างเยอะ spend ค่อนข้างเยอะค่อนข้างจ่ายหนักมากแต่คนไทยเนี่ยอาจจะยังมีความรู้เรื่องนี้ค่อนข้างน้อยนะครับเราก็จะมาให้ความรู้นะครับรวมไปถึงปัญหาสุขภาพเนี่ยตรงนี้มากขึ้นนะครับถ้าใครได้ติดตามคุณหมอในช่องต่างๆช่องทางต่างๆเนี่ยคุณหมอจะมาให้ความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพที่ถูกต้อง นะครับแล้วก็เหมาะสมรวมไปถึงการให้วิตามินฮอร์โมนเนี่ยแต่ละคนเนี่ยที่แตกต่างกันไปตามตามปัญหาของแต่ละคนมากขึ้นเพราะฉะนั้นจุดยุทธศาสตร์ในปีหน้าเนี่ยมันจะเป็นลักษณะบุคคลและเป็น personal มากขึ้น
ปีนี้เราตั้งเป้ายอดขายเติบโตประมาณเท่าไหร่
จริงๆด้วยด้วยเศรษฐกิจยุคนี้ฮะหมอบอกเลยว่าคู่แข่งนี่คืออย่างหลายๆคนจะออกมาให้ข่าวว่าแบบคลินิกความงามเนี่ยเป็น red ocean มากนะคลินิกเนี่ยเกิดหรือเติบโตเนี่ยเยอะมากคู่แข่งก็เยอะมากนะสังเกตว่าบางซอกบางซอยเนี่ยคลินิกเรียงกันมากกว่าเซเว่นอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การเติบโตเนี่ยเราเราอาจจะไม่ได้เติบโตแบบก้าวกระโดดเหมือนเมื่อสิบปีที่แล้วที่แบบปีหนึ่งเติบโต ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเติบโตประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเพียงแต่ว่าเราจะยั่งยืนหมายความว่าเรากลับมาดูแลลูกค้าเราที่อยู่ในมือเนี่ยให้ให้เขารู้สึก loyalty นะครับมีความมั่นใจด้วยมาตรฐานที่ดีกว่าเดิม
จะขยายสาขาเพิ่มขึ้นไหมครับปีนี้
มีแผนครับ
แผนประมาณกี่สาขา
สองครับ
สองสาขาที่ไหนบ้าง
ก็จะเป็นอาจจะเป็นในกรุงเทพหนึ่งแล้วก็ที่ภาคใต้ครับ
และในช่วงใกล้สิงหาสิงหาแล้วเนี่ยเรามีโปรโมชั่นหรือมีของขวัญอะไรมอบให้ลูกค้าที่เป็นคุณแม่อะไรไหมคะโปรโมชั่นวันแม่
เดี๋ยวเราติดตามในเพจแล้วกันนะครับ
ใช่ครับแต่ว่ารางวัลใหญ่เรามีแน่นอนแล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรต่างๆ
รางวัลใหญ่ก็จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าหนึ่งคันนะครับผมสำหรับลูกค้า
อะตอมเป็นเอ่อ stand alone ค่ะ อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์
อ๋อ คือคอนเซ็ปต์ตรง standalone เนี่ยเพราะว่าเราต้องการความเป็นอย่างที่บอกอะอย่างขนาดตัวคนไข้ในการดูแลให้สวยเนี่ยเรายังเป็น personal brand งั้นการเป็น standalone มันเป็นเหมือนเป็นตัวบุคคลมันเป็น personal ของเราอยากให้ทุกคนเห็นว่าตัวเราเนี่ยเป็นยังไง การที่เราไปอยู่ในอาจจะอยู่ในห้างร้านหรือว่าในอยู่ในในที่ชุมชนเยอะๆเนี่ยมันอาจจะมีความเป็นตัวตนเราน้อยลงไป จากการที่เขามีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะ แต่การที่เราเปิด standalone เนี่ย มันจะมีความรู้สึก unique ของแบรนด์ที่ค่อนข้าง strong มากขึ้นนะฮะซึ่งแต่ละที่เนี่ยอย่างจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยคุณหมอจะให้คอนเซ็ปต์ว่าเป็นเป็น gallery house นะฮะก็คือจะมีความแบบเข้ามาแล้วรู้สึกอบอุ่นรู้สึกเหมือนอยู่ในโชว์รูมในแกลเลอรี่อย่างบุรีรัมย์เนี่ยเราจะมีการผสมผสานระหว่าง Atom Clinic ที่มีความ modern ความงามบวกกับ จังหวัดบุรีรัมย์ที่มีความเป็นปราสาทเข้าไปเพื่อให้มีความรู้สึกถึง ถึงชาวบุรีรัมย์อะไรอย่างเงี้ยฮะคือเราจะมีคอนเซ็ปต์ที่แตกต่างในแต่ละที่หมอเลยชอบ stand alone มาก
ด้วยสภาวะ ปัจจุบันนะครับ ที่วิถีชีวิตของคนเรามันเปลี่ยนไป
ครับ
การใช้ชีวิตของคนเราเปลี่ยนไป แล้วก็สภาวะอ่าอากาศเองก็เปลี่ยนไปโลกเปลี่ยนแปลงไป คุณหมอมีคำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพและความงามอย่างไร แล้วก็แล้วก็ในส่วนของตรงเนี้ยทางอะตอมเองเนี่ยมีการเตรียมรับกับจุดนี้ยังไงบ้าง
จริงๆ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงไปจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ปัจจัยภายในภายนอกรวมไปถึงพวก epigenetic ต่างๆ epigenetic ก็คือปัจจัยภายนอกสิ่งแวดล้อมรวมไปถึง พี เอ็ม สองจุดห้า หรือว่าคลื่นต่างๆ จริงๆ แค่เรายืนอยู่ตรงกลางแดดกลางแดดกลางดินเนี่ยมันก็มีทั้งคลื่นที่มาจากใต้ดินคลื่นที่มาจากบนฟ้านะครับทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาทำให้เกิดการอักเสบตลอดเวลานะครับซึ่งมันก็บ่งไปถึงในอนาคตที่เราอาจจะเป็นโรคต่างๆตามมานะครับที่เป็นโรคเรื้อรังเช่นเบาหวานความดันโรคอ้วนโรคมะเร็งหรืออะไรที่เรากลัวอยู่แล้วนะซึ่ง Atom Clinic เนี่ยเล็งเห็นปัญหาตรงนี้ก็เลย มาเป็นศูนย์สุขภาพ wellness นะครับในการที่จะตรวจตั้งแต่ภายในว่าแต่ละคนเนี่ย สามารถดูแลตัวเองสุขภาพดีพอหรือยังนะครับหรือว่าขาดตกบกพร่องตรงไหนขาดวิตามินตัวไหน นะครับหรือว่าฮอร์โมนตัวไหนที่เปลี่ยนแปลงไปคือผลเลือดเนี่ยจะแจ้งเลยว่าว่าคนเนี้ย มีภาวะเครียดสะสมมาค่อนข้างนานเนาะว่าคนเนี้ยผลเลือดออกมาเนี่ยการนอนเนี่ยไม่คุณภาพไม่ดีหรือคนเนี้ยขาดวิตามินตัวไหนซึ่งเรามีการ มีการ personalize มากขึ้นเพื่อให้เหมาะกับแต่ละคนแล้วก็มันเป็นเทรนด์ในอนาคตที่ทุกคนเนี่ยควรจะต้องหันกลับมาดูแลใส่ใจสุขภาพตรงนี้ซึ่งคุณหมอได้เห็นปัญหาแล้วก็ นำกลับขึ้นมาให้ทุกคน มีความรู้มากขึ้นอย่างสังเกตว่าจะมีช่องไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok ไอ จี อะไรต่างๆคุณหมอมาให้ความรู้ตรงนี้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงปัญหาสุขภาพของตัวเองมากขึ้นนะครับและวิธีการดูแล ตัวเองในอนาคตว่าสามารถอยู่ที่บ้านเนี่ยดูแลตัวเองตั้งแต่เรื่องของสุขภาพเนี่ยยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นแค่การกินที่ถูกต้อง ไม่จำเป็นต้องมาหาคุณหมอก็ได้อาจจะเป็นแบบเรียนรู้เองด้วยเช่นการกินที่ถูกต้องการ supplement หรืออาหารเสริมที่ถูกต้องนะครับการออกกำลังกายที่ถูกต้องนะครับมันเป็นยังไงแค่สามอย่างนี้เริ่มต้นก่อนบางทีก็สุขภาพก็จะดีขึ้นแล้วด้วยภาวะ อย่างนี้แหละ
ได้ครับประมาณขอบพระคุณคุณหมอครับ
ครับยินดีมากเลยครับ เต็มมาก
ดีค่ะ